เปิดภาพสายฟ้า พายุแม่ชมถ่ายละครด้วยกันก็จะวุ่นๆหน่อย ในตอนนี้ก็เข้าสู่วงการละครเรื่องแรกแล้วจ้าสำหรับลูกๆของคุณแม่ชมพู่อารยา เพราะว่าน้องสายฟ้าและน้องพายุนั้นจะมีผลงานละครเรื่องแรกในเรื่องซุปตา สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งผู้จัดละครเรื่องนี้ก็คือหน่อยบุษกรและเคนธีรเดช ซึ่งในเรื่องนี้ก็ได้พระเอกชื่อดังอย่างคุณเคนธีรเดชที่กลับมาร่วมงานกับแอนทองประสมอีกครั้ง เพราะก่อนหน้านี้ก็นับว่าเป็นพระเอกนางเอกคู่ขวัญเลยก็ว่าได้ บอกเลยค่ะว่าแฟนละครไม่ควรพลาด และในวันนี้ทางเราก็มีภาพบรรยากาศในการถ่ายทำละครมาฝากกัน เล็กๆน้อยๆเพื่อเรียกน้ำย่อย บอกเลยค่ะว่าน่ารักมากๆ รวมถึงชมพู่อารยาก็มาแสดงเรื่องนี้กับลูกๆด้วยนั่นเอง งานนี้ก็มีคุณเต้ยจรินพร และลูกชายของคุณธีรเดชทั้งสองคนมาช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้กับน้องสายฟ้าและน้องพายุ